เอาละครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปนะครับ NETPIE on Visual Studio C Sharp นะครับ Control แอล อี ดี on NodeMCU E S P แปดสองหก นะครับ Tutorial นะครับ by TESR นั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่เว็บบล็อกของเราก่อนนะครับ ในหัวข้อตรงนี้นะครับทำไมถึงต้องเข้ามาเว็บบล็อกของเราก่อนนะครับ เพราะว่านะครับเราจะต้องดูก่อนนะครับว่าทบทวนนะครับ เงื่อนไขในการที่จะทำโปรเจกต์นี้ได้อะต้องเราต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับนะครับ ก็คือเราอ่ะจะต้องใช้ NETPIE เป็นนะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับ NETPIE คือเราต้องเข้าใจว่าไอ้พวก App ไอ ดี Key Secret พวกนี้นะครับ รู้ไหมใช้เป็นไหมแบบนี้นะครับ Visual Studio เคยใช้ยังภาษา C เคยเขียนเปล่า Visual Visual C Sharp เคยเขียนไหมแบบนี้นะครับ แล้วก็ NodeMCU เนี่ย NodeMCU เคยเขียนไหมทำเป็นเปล่าเข้าใจเปล่า แอล อี ดี สั่งงานยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ต้องมีพื้นฐานใน สาม ส่วนก่อน แต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีวันนี้ผมรวบรวมลิงก์ไว้ให้นะครับในเว็บบล็อกผมนี่แหละนะครับ ก็จะมีบทความเก่านะครับที่พูดถึง NETPIE นะครับว่าเอ๊ะมันใช้งานยังไงนะครับ Visual Studio โหลดที่ไหนนะครับ NETPIE หน้าตาเป็นยังไงเข้าไปหน้าเว็บได้ยังไงนะครับ มันมีรวบรวมไว้ตรงนี้เอาละครับ เรามาเริ่มแรกกันนะครับ เริ่มแรกเนี่ยนะครับ เราอะถ้าเราเข้าใจทั้งหมดแล้วนะ เริ่มแรกเลยคือ เราต้องทำการดาวน์โหลด library มันก่อนนะครับ library ไอ้เจ้า MicroGear C Sharp เนี่ยนะครับ เอาละนะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้นะครับ มันก็จะเจออันนี้นะครับ ก็ให้คลิกปุ่มเนี้ย แล้วก็จะดาวน์โหลด .zip มานะครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ พอดาวน์โหลด .zip มาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะได้ไฟล์ .zip มาใช่ไหม ทีนี้ไอ้เจ้าไฟล์ .zip เนี่ยนะครับ มันก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราแตกไฟล์ .zip มาเราได้ตัวนี้ MicroGear C Sharp Master แบบนี้นะครับ ตอนนี้ถ้ามีแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เข้าไปข้างในก็จะมีพวกนี้เป็น library MicroGear C Sharp เนี่ยนะครับ แปลว่าเรามี MicroGear C Sharp ไว้ในครอบครองแล้ว library นะครับ เอาละทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือว่านะครับ เรานะครับจะมาเริ่มว่าถ้า Visual Studio อ่ะจะจะเอาไอ้เจ้าไอ้ MicroGear C Sharp เนี่ยไปใส่ใน Visual Studio C Sharp ได้ไงนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกัน อันดับแรกเปิด Visual Studio ขึ้นมานะครับ ไปที่ New Project ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ผมจะทำแบบง่ายๆนะครับทำทำได้นะครับ โอเค ไปที่ Template Visual C Sharp Windows นะครับ แล้วเลือก Windows Form Application Visual C Sharp แบบนี้ โอเคไหมครับ แล้วเราก็ทำการ create project ขึ้นมานะครับ คลิกปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ โอเคนะครับโอเค เมื่อสร้างมาแล้วปุ๊บเนี่ย จะเจอ Windows Form หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องหน้าตา เราจะ add library ให้พร้อมก่อนนะครับ การ add library นะครับ มีอยู่ สอง ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือ .dll นะครับ .dll นะครับ ไปที่ reference นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วคลิกที่ add reference นะครับผม โอเค พอเราคลิกที่ add reference แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องทราบก่อนว่าหลักๆ แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ สาม ตัวที่เราจะใช้นะครับผม .dll ที่เราจะใช้นะครับ อันแรกนะครับ m to m q t t net dll นะครับ อันที่สองนะครับ newtonsoft json นะครับ dll นะครับ อันที่สาม less sharp dll นะครับผม ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราจะเอาไอ้พวกนี้มาได้ไงนะครับ ไปที่ browse ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมาปั๊บนะครับ คลิกไปเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ไอ้เจ้าโฟลเดอร์ที่เราได้ดาวน์โหลดมา ก็คืออันนี้ใช่ไหม library microgear C sharp แต่เพิ่งเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ package นะครับผม โอเค m to m q t t นะครับ เข้าไปนะครับ เข้าไปที่ lib ต่อมานะครับ เข้าที่ net สี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ คลิกไปนะครับ เจอ .dll นะครับ คลิก add ปรับนะครับ ได้มาแล้วตัวนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ Newton ไอ้ new Newton JSON ใช่ไหม Newton JSON นะครับ เข้ามาปุ๊บ lib net สี่สิบห้า json dll คลิก add ปรับได้อันที่สองมาละอ่ะ อันสุดท้ายมาจัดอีกนะครับ browse นะครับ กลับไปที่ตัวนี้ less sharp คลิกเข้าไป lib แล้วก็ net สี่สิบห้า เหมือนเดิม คลิกปั๊บนะครับ ได้ สาม ตัวครบ คลิกโอเค ปั้งนะครับ เกิดอะไรขึ้น สาม ตัวนั้นนะครับ มันก็จะเข้ามานะครับ m to m q t t นะครับ newton soft json แล้วก็ไอ้เจ้า less sharp เข้ามาละ โอเค .dll เราเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมาคือนะครับ ให้เราไปที่ project นะครับ แล้วก็ add uh existing item นะครับผม ก็คือเอาไฟล์ที่ว่าสำเร็จแล้วนะ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเข้ามานะครับ เราจะ include นะครับ microgear เอ่อ dot เอ่อ cs เข้ามานั่นเองนะครับ โอเค ให้เราไปที่โฟลเดอร์ ไอ้เจ้าโฟลเดอร์ library นั่นแหละ ตัวเดิมเลยนะครับ โฟลเดอร์ library นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ microgear ตรงนี้ ปรับให้เจอ microgear cs เห็นไหมครับ อ่ะ add เข้ามา ปรับเรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้ว microgear cs โอเค ตอนนี้เท่ากับว่าเรานะครับได้เตรียมความพร้อมนะครับ ในส่วนที่เป็นของ library ที่จะเอามาใส่ Visual Studio ได้แล้ว คือเรารู้แล้วว่า เฮ้ย มี .dll นะ สาม ตัวใช่ไหม เอามาแล้ว แล้วก็ .cs เอามาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่ว่าเป็น Windows Form บ้าง ไอ้ Windows Form เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราทำตรงนี้เป็น แล้วคนเขียน Visual Studio เป็นก็ทำ Windows Form ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดบทไปที่ Windows Form ที่สำเร็จแล้วที่ผมทำมา โอเคไหม เพราะว่า Windows Form เป็นเรื่องศิลปะ มันเป็นอิสระ คือแล้วแต่คนจะดีไซน์จะออกแบบยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน case study ที่ผมทำมาไว้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ นี่ก็เป็น Windows Form นะครับที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ ก็จะพบว่าผม add MicroGear อะไรเงี้ยนะครับ ไอ้พวก reference เนี่ย ไอ้สามตัวนะ เอามาไว้แล้ว MicroGear ซี เอส เอามาหมดแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ Windows Form เดี๋ยวมาแนะนำมีอะไรบ้างนะ แรกๆก็เป็นไอตัว text box ที่จะใส่พวก app ไอ ดี key secret ของ NETPIE ใช่ไหมอ่ะ บอกด้วยว่าไอ key ที่ผมใช้ในที่นี้นะ มันเป็นแบบ device key นะ นะครับ เราเขียนแบบ device key มาใช้ใน Visual Studio นะครับ เอาล่ะ มาดูนะ text box app ไอ ดี text box key text box secret นะครับผม สาม ตัว และอีกตัวหนึ่งก็เป็น text box ที่เอาไว้โชว์ค่า feedback จากการแชทอ่ะ คือเราจะสั่งค่า NodeMCU ใช่ไหม เสร็จแล้วเราจะให้ NodeMCU แชทตอบข้อความกลับมา ซึ่งไอ้ข้อความที่แชทกลับมา เราจะมาโชว์ใน receive message ตรงนี้ โอเคไหมครับ ทีนี้ก็จะมาถึงตรงปุ่มมั่ง ปุ่มจะแบ่งเป็น สาม ปุ่มหลักๆ ปุ่มแรกคือปุ่ม connect เอาไว้คลิกปุ๊บแล้วก็ให้ connect กับ NETPIE นะครับ อีก สอง ปุ่มคือสั่ง on LED สั่ง off LED นะครับ โอเค อันนี้เป็นเรื่องหน้าตา และทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในโค้ดกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ในโค้ดนะ ในโค้ดเนี่ยสิ่งที่เรา add มาคือตัวนี้ เป็น library using io dot netpi dot microgear นะครับ เรา add มาไอ้พวกนี้เป็นตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมา string app id key secret พวกนี้ alias อ่า alias คือนามแฝงใช่ไหมชื่อของ Visual Studio ผมให้ชื่อว่า Visual Studio เลยง่ายๆนะครับ target เราจะแชทกับ NodeMCU หนึ่ง เราให้ชื่อ NodeMCU หนึ่ง อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว topic ก็ให้ slash topic ทีนี้นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือการประกาศเรียกใช้ไอ้ตรง microgear นั่นแหละนะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ มี connect นะครับผม ก็คือ event connect อะพอ connect กับ microgear ไอ้ NETPIE ได้ใช่ไหม มันก็จะเอ่อขึ้นตรงคอนโซลว่า now I'm connecting with NETPIE แบบนี้นะครับ message ก็คือเมื่อมี message เข้ามาใช่ไหมครับ อ่า มี message เข้ามาก็ให้โชว์นะครับ ให้โชว์ค่าใน message นั่นเอง ในที่นี้ก็จะออกทั้งคอนโซลด้วย แล้วก็ออกที่ text box หนึ่ง ไอ้ text box หนึ่งก็คือไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้นะ text box หนึ่งนะครับผม โอเค ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยอ้าว แล้วทำไมต้อง invoke ด้วยเนี่ยนะ โอเค ถ้าเราใส่ตรงนี้เต็มๆนะ เดี๋ยวเพื่อนไปลองดูได้ โค้ดเนี่ยมีแจก เพื่อนไปลองดู คุณไปลองดูนะ คุณจะเห็นนะว่ามันจะ error นะครับ ต้องใช้เป็น invoke นะ ไอ้ invoke เนี่ยนะครับ ก็คือให้มันให้มันแบ่งหน้าที่มาให้ทำตรงนี้แล้วมันจะไม่ค้าง โอเคไหมอันนี้ผมพูดแบบภาษาง่ายๆนะ ไม่ต้องแบบ programming มากนะ ก็คือให้ทำได้อะให้ทำโดยที่ไม่ต้องไปแย่งหน้าที่ใครทำแล้วก็ไม่ค้างนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ โอเค แล้วก็ ตรงพวกโหลด อ่า ตรงนี้ event form load พวกนี้นะ ก็เรียกใช้ microgear ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ add event เข้าไป connect message absent present error พวกเนี้ยหลักๆอ่ะ หลักๆที่เราใช้นะตอนนี้นะครับ ในคลิปนี้เราจะเน้น connect กับ message เนาะ แต่หัวใจสำคัญที่สุดจะอยู่ตรง message เนาะนะครับผม อ่า แบบนี้ก็ connect นะฮะ app ไอ ดี key secret set alias นะครับ แล้วก็ subscribe topic นะครับผม โอเค ถ้าใช้ NETPIE ก็จะคุ้นน่ะ ถ้าคนใช้ NETPIE เป็นเคยเขียนมาเนี่ย จะคุ้นกับพวกนี้ เพราะ library พวกนี้เขาจะใช้คำที่ pattern เหมือนเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ตรงปุ่มคลิก connect ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็ถ้าคลิก connect ปุ๊บ ปุ่มก็จะเปลี่ยนคำว่า disconnect แปลว่าเราสั่ง connect กับ NETPIE แล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคลิกไอ้ปุ่ม on แอล อี ดี เกิดอะไรขึ้น microgear.chat เห็นไหม ก็คือจะแชทไปแล้วก็ไปที่ target ก็คือ NodeMCU หนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ส่งคำว่า on ไปนะครับ on ไปเสร็จปุ๊บ NodeMCU ได้รับมันก็จะไฟติดนะครับ เราจะเดี๋ยวเราไปดูในโค้ด Arduino อีกนะครับ แล้วก็แชทอันนี้สั่ง off ก็คือไฟดับแบบนี้นะครับผม โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราพักในส่วนของเจ้า Visual Studio ไว้ก่อนตรงนี้นะ เสร็จแล้วเรามาตรงไอตัว โค้ด library ของ NodeMCU บ้างนะ ก็ App ไอ ดี Key Secret ไอพวก เอส เอส ไอ ดี Password อะไรพวกนี้ก็ต้องพร้อมละ เราเซตไว้ให้พร้อมนะครับ ตรงนี้ตรงโค้ดเนี่ยนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนที่เคยพูดมาหลายคลิปแล้ว อธิบายไปแล้ว ก็มาโฟกัสตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าละได้รับคำว่า on มาเห็นไหม สั่ง แอล อี ดี on ใช่ไหม แล้วก็ส่ง แอล อี ดี ส่ง feedback กลับไปอ่ะ แอล อี ดี on กลับไปนะครับ ได้รับ off สั่ง แอล อี ดี off และส่ง feedback แอล อี ดี off กลับไปแบบนี้ครับผม โอเค เอาละ ทีนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ พวกเอ่อ init key secret แล้วก็เอ่อ connect app ไอ ดี พวกนี้นะ น่าจะเป็นอยู่แล้วใน NodeMCU นะ ถ้าคนเคยดูพวกเอ่อบล็อกเก่าๆที่ผมทำมา ผมอธิบายตรงนี้ไว้เยอะละ หรือคลิปหลังๆเนี่ยนะครับ ก็ไปตามดูได้นะครับผม อันนี้เราในคลิปนี้เราโฟกัสที่ว่าการจะใช้มันร่วมกันนะครับผม โอเค มาทีนี้เรามาเริ่มเลยนะครับ เรามาดูผลกันบ้างว่า แล้วผลลัพธ์หน้ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลลัพธ์มันจะเกิดยังไงบ้าง ถ้าเราสั่ง on สั่ง off อะไรไปเนี่ยครับ กับเจ้า NodeMCU ของเรานะครับผม มาเรามาดูกันนะครับ โอเค แล้วอันนี้ก็สั่ง serial monitor ขึ้นมานะ ปุ๊บ แบบนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เราสั่งตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม ตอนนี้ connect หมดแล้วนะ เรามาดูตรงนี้ก็ได้ เช็คตรงเนี่ยเห็นไหม มันออนไลน์ทั้งคู่ NodeMCU หนึ่ง ออนไลน์ Visual Studio ของเราออนไลน์นะครับ โอเค แปลว่ามัน ready ทั้งคู่แล้ว มันพร้อมนะครับ เราสั่ง on เห็นไหม อ๋อโทษทีเราต้อง connect ก่อนนะ กด connect เพื่อ connect ใช่ไหมสั่ง on on ไหมครับ on สั่ง off อ่ะสั่ง off off ไหมฮะ off นะ on on off off เห็นไหมได้ feedback กลับมาด้วย on ก็ on off ก็ off แบบนี้นะครับ โอเคในคลิปโปรเจกต์เนี้ยก็เป็นแบบ sample sample เพื่อนๆเอาไปต่อยอดก็ได้ ถ้าคนเคยเขียน Visual Studio C Sharp อะก็จะรู้ว่าเนี่ย มันก็จะไปทำแบบ ต่อพวก widget เท่ๆได้ เช่น plot graph อ่าไอสร้าง gauge อะไรอย่างเงี้ย หรือจะไปเป็น ทรี ดี model อะไรอย่างเงี้ย ได้เยอะแยะ หรือว่า เอส คิว แอล database อะไรพวกนี้มันต่อยอดได้สารพัดเลยนะ แต่ว่ามันเป็นศาสตร์ของ Visual Studio C Sharp ตรงนั้นเพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดได้ ตรงนี้ผมมาบอกว่า เฮ้ย มันสามารถต่อฮาร์ดแวร์กับ NodeMCU ได้นะ แต่มันยังไม่ใช่แก่น เพราะไอ้นี่มันเป็นแค่ปลายทาง core หลักก็คือเราจะเชื่อมต่อมันยังไง เรารู้ว่ามันเชื่อมต่อมันยังไงได้ ทีนี้อยู่ที่คุณละ เอาไปประยุกต์ หน้าที่เรื่องยากๆที่ว่า ไอ้ตรงเนี้ย connection อะไรพวกเนี้ยนะ มันถ้ามันได้คุณรู้วิธี เสร็จแล้วที่เหลือคุณไปประยุกต์ตามจินตนาการของคุณให้มันรุ่งโรจน์ไปเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็มีเท่านี้ ก็ขอให้เอ่อถ้าชอบนะ ก็ฝากด้วยครับ เว็บบ้านใหม่ของเรานะ ผมเพิ่งทำเว็บใหม่นะครับ ก็เป็นตัวนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ แล้วก็ในพวก Youtube Channel นะครับ Facebook เอ่ย Youtube Channel เอ่ยนะครับ ติดตามผลงานได้นะครับ ผมอยากให้ มันเกิดการแบ่งปัน ผมจะพยายามเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเสมอนะครับ หรือถ้าใครนะครับสนใจว่าเฮ้ย เฮ้ยอยากเรียนกับผมอ่ะหรือว่าอยากจะร่วมงานกับผมเนี่ยนะก็ได้ผมก็มีเหมือนกันนะครับ มีเอ่อหรือว่าจะมาจ้างก็ได้นะเออจ้างทำโปรเจกต์อะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าเราไม่รับทำโปรเจกต์นักศึกษาโอเคไหมแต่เราให้คำปรึกษาได้เราช่วยเขาได้เราสอนเขาได้ แต่เราจะไม่ได้แบบทำนะครับ เราต้องการพัฒนาคน พัฒนาให้มันประเทศเราเนี่ยมันดีขึ้นนะ ผมคนเดียวทำไม่ได้ ต้องร่วมมือกันต้องช่วยกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ แล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับ โอเค มีเท่านี้แหละ ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ชอบไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำนะครับ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับแชร์นะครับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับให้สังคมเรานะครับผม ผมนะครับฝากกด subscribe ที่ YouTube Channel นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูคลิปวิดีโอตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ย้อนหลังของเราได้นะครับผม เราจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้คุณเสมอเลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ